สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยจัดให้ Channel นะครับ
เจ็ดสี่หก สองสองห้าเจ็ดสี่หก
ตอนนี้อาจารย์นอตตี้ออกมาแล้วนะครับนี่ครับอาจารย์นอตตี้
สองสองห้า
นะครับ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบแปด
ครับตอนนี้อาจารย์ก็รอลุ้นนะครับ
เจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหก
ตามเอฟ ซีเลย นะครับ หน้าองค์ปู่ดำนี่ครับ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเก้า
นะครับ
หกหนึ่งแปดสองเจ็ดหกหกหนึ่งแปดสองเจ็ดหก
วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าสิบครั้งสุดท้าย
กับทางอาจารย์นอตตี้นะครับ ก่อนงานบวงสรวงวันพรุ่งนี้
ห้าศูนย์หกเก้าสี่เก้าห้าศูนย์หกเก้าสี่เก้า
รางวัลที่สี่ออกไปครบแล้วห้าสิบรางวัลค่ะ รางวัลที่สองที่สามที่สี่และที่ห้า ออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง และโดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ แล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าสำหรับรางวัลที่หนึ่งจะออกเป็นลำดับสุดท้ายค่ะการออกรางวัลด้วยวิธีนี้ผู้ทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการออกรางวัลทั้งหมดค่ะ โดยประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหกท่านค่ะ ว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัลค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังนำหมายเลขกรรมการเข้าใส่ในภาชนะทรงกลมค่ะ เพื่อให้ประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละหนึ่งหมายเลขค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ กรรมการท่านแรกได้แก่กรรมการหมายเลขหกค่ะ เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะ คุณสุภานีผลผลวัฒนะค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ กรรมการท่านที่สองค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลขเก้าค่ะ เป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะคุณลูกหมีรัศมีนะคะ ครูสอนเดินแบบและพัฒนาบุคลิกภาพ วี อาร์ Model นางแบบและนักแสดงค่ะ กรรมการท่านที่สามได้แก่กรรมการหมายเลขสามค่ะ คุณภูวิชชัชยาเหลืองธีรกุล อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดียาเสพติดสิบค่ะ กรรมการท่านที่สี่ได้แก่กรรมการหมายเลขแปดค่ะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะคุณนพดลเจริญวัย เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ สำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ กรรมการท่านที่ห้าได้แก่กรรมการหมายเลขสี่ค่ะ เป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะ คุณนิชากรเพชรตุ่นนะคะ ผู้ประสานงานนำเข้าและส่งออกบริษัทแพนแปซิฟิกอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดดิ้งจำกัดค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะ ได้แก่กรรมการหมายเลขเจ็ดค่ะ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ คุณพิชยกิจ พินแพทย์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักกฎหมายค่ะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะครับ ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกค่ะ ให้กรรมการออกรางวัลท่านละหนึ่งหมายเลขนะคะ เพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายนะคะ เมื่อกรรมการทั้งหกท่านติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ ไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใดรวมถึงไม่เพียงค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้านะคะทำรายการสลากซื้องวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และสลากจองล่วงหน้างวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย จากนั้นประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือค่ะ หากตรวจพบโลหะ อุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลประกอบไปด้วย ภาชนะพลาสติกทรงกลม ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ สิบ ตลับค่ะ ใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข และลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขเก้า ลูกละหนึ่งหมายเลขชุดละสิบลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการ ขณะนี้นะคะได้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว แล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหกหลักครั้งละหนึ่งลูก โดยเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้า ทำรายการสลากซื้องวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสลากจองงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งเป็นสองรอบ รอบแรก เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา หากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดทำรายการจองในรอบที่สอง เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลขสอง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ดำเนินการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านที่สนใจสามารถติดตามผลการดำเนินงานได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
หมายเลขสาม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบดิจิทัล งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ยี่สิบห้า ล้านฉบับ และอาจมีการเพิ่มระหว่างงวดอีก หนึ่ง ล้านฉบับ มีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบดิจิทัลจำนวนกว่า สี่หมื่นห้าพัน รายค่ะ
หมายเลขสี่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตือนผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชน
ครับกราบสวัสดีนะครับสวัสดีอาจารย์นอตตี้นะครับ
ไม่ว่ารูปแบบใด
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
รวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หลายท่านเข้ามาอาจจะยังไม่รู้นะครับเนาะ ว่าที่เห็นไลฟ์สดอยู่อยู่ที่ไหนนะครับเนาะตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับใคร
หมายเลขต่อไปหมายเลขห้า
อาจจะเดินทางมาเที่ยวนะครับ มากราบไหว้ตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้ก็เชิญนะครับเนาะ อ่าเข้ามาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ปักหมุดมาที่อำเภอนามนนะครับเนาะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่าพอถึงอำเภอนามนแล้วก็ปักมาที่
ขอให้ผู้ซื้อสลาก ซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัด
ตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ จากอำเภอมาก็ประมาณห้ากิโลนะครับเนาะ
ไม่อัตคัดเงินทอง
ทางนี้ท่าน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดการพนัน
เดินทางมาทางนี้จะสะดวกนะครับแต่ท่านมาทางอื่นนะครับ
และปัญหาทางการเงิน
อาสิริอาจจะท่านพาท่านหลงป่าอ้อยป่ามันนะครับเนาะ
อันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาล และก่อนซื้อสลาก
อาจจะเที่ยวผาอ้อยป่ามันนะครับกว่าจะมาถึงนะครับเนาะ
ผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
แต่ถ้ามาทางป่าทักบอกนะครับ เข้าทางหนองปลาอ้อมนะครับหนองปลาอ้อมก็เข้ามาประมาณสิบหกกิโลแล้วก็มาถึงอำเภอ
หมายเลขหก
นามนแล้วก็ปักหมุดมาที่ ตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้ก็ประมาณ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบหกกิโลนะครับ
ขอให้ประชาชนที่ซื้อสลากร่วมกันสังเกตสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบใหม่
ประมาณนั้นนะครับเนาะ
หากมีการประทับตราโครงการจำหน่ายสลาก
ครับก็วันนี้ก็มาลุ้น
แปดสิบบาท
รางวัลด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ
จะต้องจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น โดยผู้ซื้อจะได้สลากใบจริงและสลากในรูปแบบดิจิทัล
ขอให้มา ล่างก่อนสี่หนึ่ง